สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับพี่ใหญ่ชินบัญชร ซึ่งเป็นสร้างความฮือฮาในวงการพระเครื่องโดยเฉพาะพี่ใหญ่มีพระสมเด็จ เกือบสองล้านองค์พระหลวงปู่ทวดพระหลวงพ่อเงิน อีกหนึ่งอันที่สร้างความฮือฮาคือ พระปิดตาหลวงปู่เทพโลกอุดร
ครับ
อันนี้เนี่ย พี่ใหญ่เล่าความเป็นมานิดหนึ่งว่ามายังไง
เออจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อพอดีเรารู้จักคนทางอีสานช่วงนั้นเราจะไปแถวขอนแก่นบ่อยแล้วก็
ครับ ครับ
เดินทางไปทางนู้นทางอีสานพูดง่าย
ครับ
แล้วก็ไปเดินไปรู้จักเข้านะก็เห็นว่า
ครับ
เอ่อพูดง่ายเราเจอแบบว่าเออบังเอิญนะครับก็เป็นพระปิดตาปั้นด้วยมือนะครับตอนแรกก็ไม่ไม่ได้คิดเราคิดเข้าใจว่าพระปิดตาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสายใต้เราเราคงคิดว่าเฮ้ยคงไม่เป็นไปไม่ได้ที่ว่าพระชุดเนี้ยจะเป็นของอีสานหรือของใครก็แล้วแต่
อ่า ครับ ครับ
ความหมายของเราคือปิดตาส่วนใหญ่คนใต้แน่นอนสร้างแน่นอนทีเนี้ยพุทธศิลป์เนี่ยมันมันมันผิดจากของใต้
อ่า ครับ
อ่าโดยดูเอ้ยมันก็แปลกดี
อ่า
อ่าชุดนี้เก็บได้ประมาณสองปีนะครับสองปี
ครับ
แล้วก็เอาออกมาโชว์ครั้งหนึ่งก็เป็นเรื่องฮือฮาเลยเขาบอกเนี่ยเป็นปิดตาทางภาคอีสานอ้าวโดดไปกลับไปที่เดิมอีก
ครับ ครับ ครับ
เราก็เลยถามว่าตกลงมันคืออะไร
ครับ
เขาบอกเป็นพระเนื้อดินปั้นด้วยมือนะครับ
แต่ละองค์ไม่เหมือนกันเลย
ปั้นมีหนึ่งกรสองกรสามกรสี่กร
เออ
ปิดตาก็คือหนึ่งกร
ครับผม
ปิดหูปิดตาปิดหูก็คือสองกรอะไรเงี้ยมันจะบวกไปเรื่อย
สองก่อนครับผม ครับ
คือปิดทวารนะครับพูดง่าย
ครับปิดทวาร
อ่า
ทั้งห้า
อ่าเพราะว่าหนึ่งเขาเชื่อในเรื่องเมตตาเรื่องมหาอุด
ครับ
นะครับแล้วปิดตาชุดนี้อ่าก็เลยฟันธงมาว่าเป็นปิดตาหลวงปู่เทพโลกอุดรแน่นอน
เพราะอะไร
เพราะว่าอ่าวิธีการสร้างอะไรก็แต่ ทางนู้นฟันธงว่าใช่ อ่าเราก็บอกเออเฮ้ยเราได้มาต้องนานหลายปีทำไมเราไม่รู้เรื่องเลย
ครับ
จนเราเออเข้าใจแล้วอ๋อ แต่เราก็จะอยากเผยแพร่แล้วสิเฮ้ยถ้ามันใช่จริงเราต้องเผยแพร่แล้ว
ครับ
ข้อมูลที่เราได้มามันใช่แล้ว
ครับ
อ่าส่วนปีการสร้างเนี่ยเราระบุไม่ได้เพราะว่าสร้างแล้วแล้วคือลงรักปิดทองเก็บไว้
ครับ
อ่าแต่ยังไม่มีการแจกแต่พระชุดนี้หลุดออกมา
ครับ
อ่าหลุดออกมาเนี่ยหลุดการหลุดออกมาเนี่ยมันจะหลุดมาด้วยแบบไหนเราไม่รู้แต่ว่ามันอยู่ที่มือเราเนี่ยก็ถือว่าในนี้ก็ประมาณเกือบเกือบเกือบห้าร้อยนะ
ครับ
ประมาณสามถึงสี่ร้อย อ่าที่อยู่กับเราตอนนี้ก็เราก็เออถือโอกาสเผยแพร่ไปในตัวเลยให้หลวงปู่ไปเลย
ครับผม
นะครับส่วนคนจะเช่าไม่เช่าเราไม่ได้สนใจอยู่แล้วอย่างน้อยของที่ปั้นด้วยมือมันไม่ได้ปั๊มโอกาสเก๊มันไม่มี
ครับ
เพราะมันต้องทำทีละองค์
ครับ
นะเห็นไหมนี่คือหลักการเพราะจะนั่งปั้นเพื่อจะขายกันองค์ไม่กี่ตังค์มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ต้องศรัทธาจริงๆ
ใช่แล้วอย่างคนปั้นเนี่ยหนึ่งจะต้องเป็นคนในก่อน
ครับ
คนนอกปั้นเป็นแน่อย่างผมมาปั้นให้ผมปั้นนะให้ผมปั้นวัวควายดีกว่า ผมยังปั้นเป็นนะไอ้นี่ปิดทวารปิดหูปิดตาปิดจมูกปิดปากโอ้โหปิด
ครับ
คือต้องมีความรู้ก่อนว่าแต่ละอ่า
ครับ
แต่ละองค์เนี่ยเขามีความหมายยังไง อ่าหนึ่งกรคืออะไรสองกรคืออะไรเราไม่รู้เลย
ครับ ครับ
อ่าพอมารู้ว่าคำบอกเล่าเขาบอกว่าการปิดหูปิดตาไล่ไปเรื่อย
อ๋อมีแบบสองกรสามสามกรสี่กร
ๆอ่าก็เขาจะมีอ่ะอย่างปิดตาอย่างเงี้ยอ่ะปิดตาหนึ่งก็คือปิดตาก็คือหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วมีมาอีกอ่า เดี๋ยวมันจะมีมันจะมีมันจะมีคละคละกันอยู่อ่ะอ่า อ่า
อ่ะพี่ใหญ่ พระปิดตาเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นพิมพ์ต่างๆเนี่ยอันนี้พิเศษคือ
ส่วนใหญ่อะพระปิดตาส่วนใหญ่จะเป็นบล็อกสำเร็จ
บล็อกสำเร็จ
แต่อันนี้เป็นปั้น เป็นการปั้น
พี่ถึงกล้าซื้อกล้าเออ
หนึ่งเราเห็นเราเห็นว่าเฮ้ยมันไม่เก๊แน่นอน
พอมันปั้นทีละองค์
ใช่แล้วอย่างไอ้คนปั้นเนี่ยคือเนี่ยเราเห็นชัดเจนแล้วคือมันปั้นเฉพาะเป็นตัวใครตัวมัน แล้วมันมีหลายพิมพ์ ถ้าคิดจะเก๊ปั้มพิมพ์เดียวมันก็เก๊ได้ถูกไหม
อ่า
อ่าแต่อันนี้อ้าวเฮ้ยมันมีหลายแบบ
อ่า
แล้วมันคือการปั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะชัดเจนเลย
ครับ
นะแล้วลงรักปิดทองเนี่ยผมเข้าใจว่าเขาอาจจะไป อ่ายัดโอ่งยัดกุก็ได้
ครับหรือหรือจะเก็บหรือจะเก็บใส่กองใส่กุ
มีโอกาส อ่าทีนี้มันก็เลยมาหลุดมาที่ผมไง
ครับ
อ่าหลุดมาเราก็เก็บไว้เฮ้ยเราเห็นมันแปลกดีพุทธศิลป์สวย
ครับ
นะแล้วลงรักเอาไว้อ่า
ครับ
เรามองเป็นพระอนาคตแต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นพระที่โดดเด่นตรงนี้ไง เราก็เลยอ่ะโอเคเราเผยแพร่เลยนะครับอ่าส่วนที่ใครที่สนใจเราก็บอกว่ามาได้มาดูได้นะเพราะถามว่าเราฟันธงไหมเราก็ฟันธงให้มันแท้แน่นอน
ครับ ครับ ครับ
แล้วเราอยากจะให้ทุกคนได้เรียนรู้ด้วยไงว่าเฮ้ยศิลป์แบบนี้ก็มีด้วยนะพระที่ทำด้วยมือปั้น
เออพระปิดตาทำด้วยมือปั้นเราไม่เคยเห็นเราเห็นแทบไม่
ส่วนใหญ่ปั๊มสำเร็จมางั้นเลย
สำเร็จอ่า
ส่วนใหญ่จะเป็นงั้น
มีบล็อกส่วนใหญ่มีบล็อก
ใช่แล้วมันมันมันง่ายกว่าอันนี้มันต้องแบบนึงคุณต้องมีความมานะอดทนแหละอย่างแรกเลยจะสร้างพระนี้ขึ้นมา
ครับ ครับ
โอกาสเก๊เนี่ยมันแทบไม่มีเลยนะ
ครับเพราะ
เพราะ การจะปั้นออกมาเนี่ยหนึ่งต้องมีที่มาที่ไปก่อน
ต้องปั้นทีละองค์ทีละองค์ทีละองค์
อ่าแล้วต้องทีละองค์ด้วย
ครับ
อ่าไม่ใช่ว่าเฮ้ยใครจะปั้นก็ปั้นได้ อันนี้มันจะชัดเจนเลย
ครับ
เราถือโอกาสเผยแพร่ให้หลวงปู่ไปเลยเป็นวิทยาทานไปเลย
ครับ ว่าว่าอันนี้มีอยู่จริง
นะ ใช่แล้วมีน้อย
ครับ
อ่ามีน้อยมีจำกัด
ครับผม
เห็นไหมก็มีหลักการนิดเดียวในการดู
ครับ อ๋อ
นะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันน่าศึกษาน่าเก็บเพราะหนึ่งถามว่ามันลึกไหมเราตอบไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ปีการสร้าง
ครับ ครับ
แต่มันชัดเจนแล้วว่ามันเป็น
พิมพ์เดียวมามามาปั้นด้วยมือ
หลวงปู่เทพแน่นอน ใช่
ที่พี่ใหญ่เก็บนี่เพราะปั้นด้วยมือเลย
คือเราเห็นแล้วเห็นสิ่งไง
ครับ
เก็บบล็อกปั๊มอะไรเราเก็บได้เลยแต่ไอ้นี่ปั้นด้วยมือทำไมเราเราเก็บไม่ได้
ครับ
ถูกไหมเอ้ยเรามองเลยว่าอนาคตไม่ต้องมากเราลงทุนอาจจะแสนสองแสน
ครับ
เราอาจจะขายสิบองค์ยี่สิบองค์แล้วได้คืนที่เหลือเราก็เก็บ เข้ากุเหมือนเดิม
ครับ
อ่ะเราก็ไม่มีอะไรเสียหายถูกไหมครับ
อ๋อพระปิตาปั้นมือทุกองค์
เนี่ยปั้นมือทุกองค์เลยนะจะสังเกตเลยถ้าไม่ได้ปั้นมือมันจะอัดเป็นเครื่องอัดแต่อันนี้เราดูได้เลย
ครับ อ่า
ปั้นแน่นอน
เพราะว่า คือมันมือมันอ่อนช้อยอะไรเนี่ย
อ่า
ครับ
นะมันจะชัดเจนกว่าไอ้อย่างเงี้ยมันน่าศึกษากว่า
ครับ
นะมันดีกว่าไอ้พระที่ว่าปั๊มเนี่ยปั๊มเนี่ยมันมีโอกาสเก๊สูงแต่ปั้นเนี่ยคนปั้นคนเดียวแน่นอน
อ่า
แน่นอน
อ๋อฝีมือปั้นคนเดียว
อ่าเพราะว่าดูจากอ่าดูลักษณะแล้วอ่ะหนึ่ง
ครับ
คนปั้นคนเดียวเราไม่รู้ใครเป็นคนปั้นเราตอบไม่ได้แต่เรารู้ที่มาว่ามันมาจากที่นี่แน่นอน
ครับ ครับ
อ่าค่อนข้างชัดเจนแล้ว
อ๋อเอก
ส่วนไอ้เรื่องการลงรักเนี่ยเราสันนิษฐานว่าเพื่อรักษาเนื้อใน
ครับ
อ่าเพราะเนื้อในเนี่ยเราสังเกตแล้วเป็นคล้ายเนื้อดินเผา
ครับ
อ่าชัดเจนแล้วคือรักษาเนื้อเมื่อรักหลุดร่อนแล้วมันจะได้อายุพอดี
ครับ
เห็นไหมมันจะได้เปรียบไงคือมองข้ามไม่ได้นะ
อืม
พระพวกนี้เป็นพระอนาคตนะ
ครับ
อ่าแล้วเราไม่ต้องไปว่ามันต้องต้องได้แพงได้นู่นนี่นั่นไม่จำเป็นครับ
ครับ
เป้าหมายหลักคืออะไรหนึ่งเผยแพร่ก่อนให้คนได้เรียนรู้ก่อนนะส่วนเช่าไม่เช่าเราไม่สนใจอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
อ่าถ้าใครสนใจก็แบ่ง อ่า
ถ้าใครสนใจก็แบ่ง
จะถูกจะแพงก็คุยได้
ครับ
อ่าเราก็ไม่ได้ยึดติดเรื่องราคาเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งเราเอามาไม่แพง
ครับ
เมื่อเอามาไม่แพงเราก็แบ่งปันเขาสิเออให้เขาจับต้องได้
แต่จริงๆถ้าปั้นทีละองค์ก็ก็ต้องฝีมือมากสิ
โอ้โหก็ต้องบอกว่าหนึ่งคุณต้องมีความรู้ก่อนและพวกนี้การปั้นเนี่ยต้องต้องต้องนี่มากเลย
ถ้าเป็นถ้าถ้าปั๊ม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 เนี่ยได้ต้องได้เยอะแน่นอน
อืมถ้าปั๊มนี่โอเป็นล้านองค์แป๊บเดียวแต่ปั้นเนี่ย
อ่า
วันจะได้สักกี่องค์
ครับ
ดินแข็งก่อน ถูกไหมครับ อ่านี่แหละเราเก็บพุทธศิลป์ตรงนี้ไงเฮ้ย อะไรที่เราดูแล้วมัน work เราเอา ถ้าดูแล้วมันแบบไม่เข้าทางอะไรเราก็ต้องระวัง
อืม ครับ
คือเราต้องเราต้องเก็บความละเอียดพวกนี้ไงว่าเฮ้ยแบบนี้น่าเก็บอนาคตแน่นอน
ครับ ครับ ครับผม
จะถูกจะแพง เอาไว้ก่อน
ครับ
เอามาศึกษาก่อนนะครับเมื่อเราศึกษาอ่าครบแล้วปุ๊บเออแยกออกว่านู่นนี่นั่นละเราก็โอเคละ
ครับ
อ่ามันก็ง่ายจากการเก็บรักษา
พี่ใหญ่นอกจากเล่นสมเด็จแล้วพี่ยังเล่นพระทุกหน้า
อ่าเราเราเราไม่จำเจไงเพราะหนึ่งเรามีทุกอย่างแล้วเมื่อเรามีทุกอย่างแล้วอะไรที่เราไม่มีบางอย่างเราก็ยอมรับเราซื้อเข้า
ครับ
ที่ซื้อเข้ามันต้องไม่มีในสนามมันต้องไม่มีจากที่อื่นเยอะ
ครับ
คือถ้าเราจะซื้อเราต้องซื้อเจ้าเดียวเลยจบไม่ให้มันออกเลย
ไม่ให้ออกไปหลุดไปที่ไหนเลย
สมมติว่าเขาสร้างแค่อะไรหนึ่งร้อยองค์เราก็กวาดให้หมดเลยไม่เอาไว้เลย
อย่างครับปิดตานี้ฝาดมาหมดเลย
ไม่เหลือครับ เพราะว่าหนึ่งเราดูแล้วเฮ้ย พระมีชุดเดียว
ครับ
ไม่งอกแน่นอน เราเอาเลยซื้อเลย
อ๋อที่ที่ซื้อนี่เพราะไม่งอกแน่นอน
คืออย่างน้อยเขาสร้างน้อย
ครับ
เพราะว่าหนึ่งไอการที่จะปั้นนี่ผมว่าปั้นในขนาดนี้ผมว่าปั้นเป็นเดือนนะ <laughs> ลองคิดดูถ้างานปั๊มนะมันปั๊มเดือนเดียวนั้นเป็นล้านองค์เลยนะ
ครับ
อย่างนี้เราเอาต้องเอาเฮ้ยหาพระอนาคตไปต้องซื้อไว้นะเราต้องรีบตัดใจเลยถ้าเราไม่เอาหลุดไปอยู่มือคนมีตังค์เนี้ย
ครับ อ๋อ
เราก็ไม่รู้จักกันอีกอะแต่แล้วเราได้มาปุ๊บเราเผยแพร่เลยไง
ครับ ครับ
เราไม่มีเจตนาขายไง
ครับ
ให้ดูกันเลยว่าเฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเนี่ยมันมีการลงรักเกิดขึ้นนะแล้วก็งานปั้นปั้นในมือจริงๆ
ครับ
จบ
ไม่กลัวหักกับพี่ใหญ่
นะไม่อ่ะนี่นี่ตัวนี้ผมไม่ได้จัดระเบียบนะเพิ่งเอามา
ครับ
แล้วก็ถือโอกาสเอามาไลฟ์เผยแพร่ไปเลยทีเดียวเพราะปกติเราจะเรียงสวยเลย
อันนี้ เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ผมเห็นพระปิดตาปั้นมือพี่ใหญ่ก็เห็นเหมือนกันครั้งแรก
นี่ครั้งแรกผมได้มา
ครับ
ได้มาก็ยังเก็บนะยังไม่ได้เผยแพร่อะไรนะ
ครับ
สองปีเหมือนกัน
ครับ
เก็บไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันหาที่มาให้แน่นอน
ได้มาจากที่ไหนพี่พี่ใหญ่ได้ที่ไหน
คือเราต้องหาข้อมูลให้เยอะที่สุดก่อน
ครับ
เราถึงจะมาเผยแพร่พอได้ข้อมูลว่าเออเนี่ยอ๋อที่มาเป็นที่นี่อ๋อเป็นอย่างนี้แล้วคนแบบกำลังฮือฮาแล้วล่าสุดนี่ได้ข่าวว่าจะสร้างเจดีย์ที่นี่เนี่ยหลวงวัดที่วัดหลวงปู่เทพด้วย
ครับ โค อ่า
อ่าเออมันก็ work นะ
ครับ
อ่าเห็นไหมเราก็บอกว่าโอเคถ้าอย่างเงี้ยแจ๋ว แล้วมันจังหวะที่เรามีของพอดีเลย
ครับ
นะแต่ส่วนเรื่องเรื่องการเช่านี่เดี๋ยวตัดไว้ก่อน นะครับเราไม่อยากจะให้ คนมันแบบฮือฮามากแค่ให้รู้จักก่อน
ครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกระแสกันว่าเออมันจะได้บวกหรือได้ลบ อ่าเพราะว่าเราเราตอบไม่ได้ไงเมื่อเราตอบไม่ได้ว่าเออจะเป็นยังไงเราไม่รู้นะครับเราเผยแพร่ไปก่อน
<laughs> ครับ
เผยแพร่เอาไว้ให้คนได้รู้ก่อนและเขาสามารถจับต้องได้ก่อน
ครับ
เมื่อเขาจับต้องได้โอเคจบ นะแล้วอย่างคนเข้ามาเนี่ยเขามาศึกษาโดยตรงไง
ครับ
อ่าเราก็ดีใจนะเขาเข้ามาศึกษา
ครับ
เราไม่มีเจตนาว่าเฮ้ยพี่จะเข้ามาซื้อผมนะไม่ต้องพี่มาดูให้ดีก่อน
อ่า
อ่าแล้วค่อยตัดสินใจแบบนี้ work กว่าแน่นอน
อืม พระปิดตาพิมพ์ปั้นมือ
อืม
ปั้นมือแต่ละองค์ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันแต่พิมพ์จะเหมือนกันหมด
ลักษณะของช่างฝีมือเดียวกันถ้าดูแล้วช่างฝีมือเดียวกัน
ครับ อ่า หรืออาจจะมีห้าคนปั้นคนละแบบก็ได้เราก็ไม่รู้เพราะแต่ละแบบที่ปั้นเนี่ยเป็นแบบเดียวกันทั้งหมด
ครับ
อ่าอย่างหนึ่งกรก็จะคนอาจจะปั้นหนึ่งกรคนเดียว สองกรก็อาจจะเป็นสองกรคนเดียว
อ่า
อ่าก็อาจเป็นไปได้เพราะเราไม่รู้ตอนเขาปั้นเราไม่เห็นใช่ไหมครับ
ครับ
เมื่อเขาไม่เห็นปุ๊บเราก็ต้องดูในส่วนของว่าเฮ้ยมันเก่าจริงหรือเปล่า
โอ้ ครับผม
อ่าส่วนเรื่องปีเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ
อ่ามาดูมาดูกระแสกันนี่ว่าเฮ้ยรุ่นเก่าๆเนี่ยถามว่าเราก็สันนิษฐานว่าพระชุดนี้ไม่เกินสามสิบปีลองดูที่ว่ามันจะดังขนาดไหน
ครับ
อ่าใหม่เก็บกับใหม่เก่าหรือจะเลือกยังไงต้องให้เขาเป็นผู้ตัดสินใจเอง
แค่นี้ครับ สวัสดีครับ